วานนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมกองทัพเรือทรงเป็นประธานงานราตรีเฉลิมพระเกียรติ Glory of Silk Flower of Love ซึ่งมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาเศรษฐกิจและกระทรวงพาณิชย์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะลูกหลานชาวไร่ชาวนาที่ยากจนโดยทรงก่อตั้งมูลนิธิศิลปาชีพฝึกสอนงานศิลป์ให้เป็นอาชีพเสริมชาวบ้านสร้างรายได้ทำให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมมาโดยตลอดทรงสนับสนุนและส่งเสริมผ้าไหมไทยให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ปัจจุบันนานาประเทศต่างยอมรับและชื่นชมผ้าไหมไทยทำให้กระทรวงพาณิชย์ประกาศให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการค้าและการผลิตผ้าไหมทอมือแห่งเอเชียและในโอกาสเดียวกันนี้ได้ขอพระราชทานพระราชวโรกาสทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนายปั่นไหมทองคำสลักพระนามาภิไธยย่อสก ในฐานะที่ทรงริเริ่มให้อนุรักษ์ศิลปะบนผ้าทั้งแปดชนิดได้แก่ลายผ้าไหมมัดหมี่ลายผ้าไหมตีนจกศรีสัชนาลัยลายหางกระรอกลายผ้าไหมทอมือกะเหรี่ยงและม้งลายผ้าไหมยกดอกปูมเรียงลายผ้ายกเมืองนครและลายแพรวาดอกพิกุล รวมทั้งทรงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยที่เกี่ยวข้องกับการทอผ้า จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์ชุดพิเศษของแบรนด์ชั้นนำระดับโลกวิเวียนเวสต์วูดจากอังกฤษในชุด Prince Charming และ Red Carpet พร้อมกับชุด finale ที่จัดตัดเย็บมาจากผ้าไหมยกดอกทอมือและผ้าไหมมัดหมี่ของศูนย์ศิลปาชีพภายใต้แนวคิดลอนดอนกรุงเทพ